สวัสดีค่ะครูโซเทียนะคะ เป็นคนกัมพูชาค่ะ เป็นจากอดีตกรรมกรก่อสร้าง มารับจ้างอยู่ประเทศไทย วันนี้ขอเป็นอีกหลักฐานหนึ่งว่าครูโซเทียได้เปลี่ยนแปลงชีวิต เมื่อได้เจอแม่ครูสิตา ในวันนั้นที่เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มารับจ้างอยู่ประเทศไทย ที่เรากำลังเจอวิกฤตอยู่ ยอมรับเลยว่าเราไม่ได้รู้จักกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูด ไม่เคยรู้เลย ตั้งแต่เราเกิดมาเราไม่เคยรู้จักคำว่ากฏจักรวาลกฎแรงดึงดูด แต่เราเชื่อ แต่เราเชื่อในคำว่าบาปบุญ เราเชื่อในพระพุทธศาสนา แล้วเราก็ได้ไปอธิษฐานจิตว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนโลกใบนี้มีจริงก็ขอเปิดที่เปิดทางเปิดแสงสว่างให้กับลูก ในระยะเวลาที่ครูสุเทียได้อธิษฐานจิตไปได้หนึ่งวัน ครูสุเทียก็ได้เจอคลิปแม่ครูสิตาที่กำลังไลฟ์สดอยู่ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนแชร์มาหน้า เฟซบุ๊ก ทำให้ครูสุเทียติดตามแม่ครูสิตาในระยะเวลาสามวัน ครูสุเทียก็ คือแบบว่าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนวิธีคิด เหมือนได้เกิดใหม่ในร่างเดิม ครูสุเทียก็ติดตามมา ครูสุเทียก็มองเห็นว่า เฮ้ย ครูสุเทียได้เรียนรู้ ครูสุเทียได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน แล้วครูสุเทียก็ได้มองเห็น TSW ซึ่งครูสุเทียเองก็เป็นคนที่มีความฝัน อยากจะประสบความสำเร็จ อยากให้พ่อกับแม่สบาย ครูสุเทียก็เลยมองเห็นว่า TSW ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราอะสามารถประสบความสำเร็จ และสามารถทำให้เราส่งต่อให้กับผู้คนได้ ครูสุเทียก็ตัดสินใจลงทุนกับระบบ TSW กับแม่ครูสิตา ในระยะเวลา สาม เดือนทำให้ครูโสเทียได้ประสบความสำเร็จ รับรายได้หลักแสนบาทจนมาถึงวันนี้ครูโสเทียได้รับกำไร สี่แสนบาทในระบบ TSW ไม่รวมกำไรขายปลีก ไม่รวมโบนัส แล้วก็ไม่รวมกำไรไม้สะสมอีกมากมาย ซึ่งวันนี้ครูโสเทียอยากจะพูดคำหนึ่งเลยว่า ชีวิตของครูโสเทียเปลี่ยนไปจากแม่ครูสิตา ครูสุเทียเปลี่ยนไปไม่ว่าจากความคิดไม่ว่าจากวิธีคิด เพราะครูสุเทียได้เรียนรู้จากมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของแม่ครูสิตา และชีวิตของครูสุเทียได้ดีขึ้น ครูสุเทียสามารถลาออกจากงานได้ เพราะระบบ TSW ครูสุเทียรักแม่ครูสิตา แล้วก็ครูสุเทียก็รักระบบ TSW และครูสุเทียสามารถส่งต่องานนี้อาชีพนี้ให้กับผู้คนที่เขาเดินมากับเราให้เขาได้ประสบความสำเร็จ เขาสามารถจับรายได้หลักแสนบาทได้เช่นเดียวกัน วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่ครูสิตา ขอบคุณระบบ TSW ที่ทำให้ครูสุเทียมีวันนี้ ขอบคุณค่ะ